เนี่ยที่ท่านประกาศว่าสุข,ขัสสะทาตาเมธาวีสุข,ขังโสอธิคัตชติผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วยคิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจยกมือไหว้ตนเองก็ได้ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทําให้คนอื่นเดือดร้อนตอนเองก็มีความสุขอยู่ได้แต่คนที่มีคุณธรรมโดยเฉพาะธรรมะชั้นสงูงที่พระพุทธเจ้าปุกเร้าให้พระสงฆ์ทุกรูปถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตามไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตร สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอำมาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่เธอจงไปแนะนําพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้นให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคุณทำสิ่งประการคือศรัทธาสินจากขปัญญา ทำสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นํำบุคคลเหล่านั้นพระผูชนเหล่านั้นไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิงยเยเตพิกเวอนุกรรมปรยาทะเยจะโซตับพังมันเยยุง่งภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจะพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้ มิตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตภิกขเวจตุสุโซตะปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวินิเสตภาปฏิท่าเปตภามิตรก็ดีอามาร,ราชการก็ดีญาติก็ดีสายเลือดของตนเองก็ดี เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติถือเอาสมาทานประดิษฐานจิตใจไว้ในคุณธรรมสิประการนี้ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้เขาไม่มีทางที่จะตกต่ำอวินิปาตะธรรมโมเขาจะไม่ตกต่ำไปสู่อุอกุศลธรรมนิยโตเทียนแทสัมโพธิปรายโนที่เขาจะาบรรลุธรรม โธิยานในเบื้องหน้าอาตมาสแสดงทำมาจนเหนื่อยนี่ก็คิดว่าไม่ไม่ไร้ผลจนเกินไปผลมันบอกให้รู้คนจนจนที่เก็บเงินได้ห้าพันนั้นเขาไม่เอาเองเลยกลางคืนด้วยไม่ใช่กัางวันนั่นสแสดงว่าเขามีจาค่าทาให้จิตใจเขาไม่ตกต่ำอวินิปาตะธรรมโมทำให้จิตใจเดียวนี้ก็ไม่ตกต่ํา ตายไปแล้วก็ไม่ไปตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เรัจฉานมีแต่สวรรค์กับมนุษย์เป็นที่ไปหลังจากนั้นแม้เขาจะไปเกิดชาติใหม่เป็นลูกโจรเขาก็จะไม่เป็นโจรกับพ่อกับแม่นั่นคือความเข้มแข็งทางจริยธรรมเขาจะไปอยู่ในสังคมที่เลวร้ายที่ชั่วช้าสามานสังคมเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตใจเขาได้ จิตใจเขาจะหลุดพ้นจากพันธนาการของความชั่วความหมายของคำว่าอาวินิปาตธรรมโอไม่ตกต่ำ